เห็นมันเห็นน้ำ ใส่กินโน่นค่ะ
มันสิบางมัน ซับเสือไปไกลปะนั่น มันเอาหยังขดวะ
ขามัน
มันคือขดเลยคือขาหน่อยๆ
ที่รถแต่คน ไปเลย
นี่มันอยู่ซื่อๆ นั่นดิ เห็นบ่ นี่จับเรื่อง อีปม
โอ้ย
<laughs>
แม่น
อีปมอยู่นำต่างหากเด้
ปมต่างหาก เลิกแท้
เห็นไหม เห็นแต่ก้นมัน ตัวนี้มันบ่คานครับ <laughs> ตัวนี้มันขยัน ขุดลึก โอ้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวได้เลย
คงปวดเนาะ
คนยังว่าขาดเครื่อง
ขาดซับพี่น้องเอ้ย บ่เซียนปานใด
<laughs> ตัวเดียวล่ะพี่น้อง
แม่นบ่
ครับ วิธีกลนจีนูน
นี่มากลนกินโน่นเด้อพี่น้อง จากเสียงอะไรก็ได้
เสียมเนี่ยนี่คือกลนดีแท้ฮะ
หาหน่อไม้ก็ดี เสียมแบบของอัน เราเขียนเสาจิกขายกัน ดวงละ 100 อันเดียว
จับอีกแล้วก็ที่ตื่นแท้
กลนมาอีก มีอีก
ดี
มีสองตัว สามตัว สองตัว ก็มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว น่ะ อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้คือจะตื่นเนี่ยตัวนี้ ที่ขวยนี่
ขนาดมันสิมีหลายตัวสิล่ะ สามตัว คนมาอีก
กินนู่นโขก กินนู่น กินใบแดงใบเตี้ย เนี่ย
มันจะหมานบ่
<laughs> เลยจะขัวทำเมื่อวานน่ะสิ
คือบ่ผู้นี่คน
อ๋อ
มันเห็นอยู่ที่นี่จ้ะ
เนี่ย ว่ากับคนเป็นที่
เอามาอ้างกัน
ครับ กินนู่นครับ